จะโหลมมีสินค้าอยู่ก็คือมีเครื่องแกงนะคะ มีน้ำพริก แล้วก็มีน้ำแกง แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ จุดเด่นของพริกแกงจะโหลมก็จะมีเรื่องของอร่อย มีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของระบบคุณภาพ ตั้งแต่ อย จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี แล้วก็ บี อาร์ ซี ฮาลาล เราจะใส่ใจในเรื่องตั้งแต่กระบวนการคัดเลือกวัตถุดิบ วัตถุดิบที่เอามาใช้ต้องมีคุณภาพ ตั้งแต่กระบวนการ ล้างการผสม แล้วก็สุดท้ายก็คือ การฆ่าเชื้อเพื่อรักษาคุณภาพ แล้วก็ส่งมอบความอร่อยจนถึงมือผู้บริโภคค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ SME Speed Up ธุรกิจติดลมบน รายการที่จะมาช่วยเสริมแกร่งความรู้เทคนิควิธีการตลอดจนกลเม็ดเคล็ดลับทางธุรกิจ เพื่อช่วยให้ธุรกิจของคุณติดลมบนได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ด้านข้างเอเป็นเครื่องแกงหลายชนิด วันนี้เครื่องแกงเหล่านี้นะคะ ได้เปลี่ยนโฉมไม่ได้ใส่ถาดวางขายเหมือนในอดีตแล้วค่ะ ทั้งยังแตกลายไปเป็นสินค้าอีกหลายอย่างให้เลือกซื้อกันนะคะ วันนี้ค่ะเอจึงมีนัดกับผู้ผลิตเครื่องแกงเหล่านี้ เพื่อจะพูดคุยกันถึงการพัฒนาต่อยอดสร้างธุรกิจ ไปจนถึงการวางกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อให้พริกแกงที่เคยอยู่ในครัว ได้ก้าวไปสู่ระดับประเทศค่ะ และตอนนี้นะคะเอกก็อยู่กับคุณชุติมาอาลีแอร์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท ดี แอนด์ จี Food Supply จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอถามก่อนนะคะว่าจุดเริ่มต้นนะคะของแบรนด์จาโรมเนี่ยค่ะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ
ค่ะ ก็แบรนด์จโหลมนะคะ เริ่มต้นมาก็เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วค่ะ โดยคุณคุณแม่เกสรแล้วก็คุณพ่อสมบูรณ์อาลีแอร์นะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ คุณพ่อกับคุณแม่เริ่มเริ่มมาขายที่จังหวัดตรังนะคะ ก็เริ่มต้นโดยใช้แบรนด์จโหลม จโหลมนี่ก็คือชื่อแบรนด์ทุกคนก็สงสัยว่าคืออะไรนะคะ
ค่ะ
จโหลมเนี่ยมาจากชื่อคุณแม่เป็นชื่ออิสลาม
อืม
จ๊ะก็คือพี่ โหลมก็คือชื่อแม่นะคะ
ค่ะ ค่ะก็เลยเรียกง่ายด้วยแล้วก็เป็นที่ติดปาก ลักษณะการขายพริกแกงของคุณแม่ในอดีตนี้มีการขายยังไงคะ
ก็เริ่มต้นคุณแม่กับคุณพ่อขายที่ตลาดท่ากลางตลาดสดนะคะ คุณแม่ขายวันแรกก็ได้ได้เก้าบาท
ค่ะ
ขายในภาชนะที่เป็นกะละมังนะคะ กะละมังเริ่มต้นก็คือขายในกะละมังสังกะสีค่ะ ด้วยด้วยความที่คุณแม่กับคุณพ่อเนี่ย มีสูตรที่เข้มข้นแล้วก็เน้นในเรื่องของความสะอาดของของหน้าร้านแล้วก็ความสะอาดในเรื่องของกระบวนการผลิต
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นที่รู้จักกันแล้วก็จะมีเรื่องของการขายที่จะทำหน้าที่เหมือนเป็นที่ปรึกษาให้กับ ลูกค้าลูกค้าจะมามาปรึกษาในเรื่องของการซื้อของว่าซื้อเครื่องแกงนะคะว่าเขาแกงอย่างนี้เนี่ยต้องใช้หมูเท่าไหร่ต้องใช้ไก่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ก็จะแนะนำว่าต้องใช้เนื้อสัตว์ยังไงแกงยังไงเหมือนเป็นแบบเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าเป็น consult อะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าแกงอย่างนี้ต้องอร่อยต้องเติมอย่างนี้อะค่ะลูกค้าก็ประทับใจตั้งแต่แรกคือ Product ของแม่เนี่ยถ้าตามกลยุทธ์เราก็คือมีหลายวาไรตี้
ค่ะ
ตามตามที่เราเรียน marketing นะคะแต่คุณแม่ก็คือไม่ได้เรียนมาแต่คิดได้ก็คือคิดคิดตาม
ค่ะ ประสบการณ์ด้วยค่ะ
ประสบการณ์ที่ที่มีอยู่ก็คือเพิ่ม Product Variety ให้มากขึ้นตอนนี้หน้าร้านของคุณแม่ก็จะมี Product ประมาณ สิบเจ็ด ตัวตั้งแต่เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
ค่ะ
ทำให้ชื่อเสียงก็ก็มีชื่อเสียงมากในจังหวัดตรังและนอกจากนั้นก็ยังคิดกลยุทธ์อีกไม่ไม่หยุดคิดค่ะคุณแม่
ค่ะ
ทำถุงเล็กๆออกมาเนี่ยค่ะให้ก็คือหนึ่งถุงเนี่ยสำหรับหนึ่ง portion ก็คือหนึ่งเสิร์ฟสำหรับเอาไปแกงหนึ่งหม้ออะไรเงี้ยค่ะคนก็เริ่มแบบซื้อ สำหรับเอาไปแกงแล้วพอดีพอดีหนึ่งหม้อแม่ก็ทำเป็นถุงเล็กๆวันหนึ่งพันสองพันถุงทำให้ กลุ่มผู้ค้าส่งค้าปลีกก็เอาไปไปกระจายในอำเภอเล็กๆเยอะขึ้นก็มีชื่อเสียงมากขึ้นในจังหวัดตรังค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าคุณแม่ได้มีกลยุทธ์ด้านการขายเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ อีกอย่างก็คือว่ามีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของเครื่องแกงด้วย ที่สำคัญที่เมื่อสักครู่ชุติมาบอกคือว่าเรื่องของความสะอาด
ใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากของของการทำอาหารด้วยนั่นเองนะคะแล้วอย่างพอมาถึงยุคหนึ่งที่คุณชุติมาเนี่ยได้เข้ามาบริหารแล้วก็เข้าเข้ามาดูแลกิจการตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการเริ่มต้นทำอะไรบ้างคะในช่วงนั้น
ก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะก็จริงๆตัวตัวกุ้งเองนะคะจบฟู้ดไซมาแล้วก็ได้ไปเรียนปริญญาโทเศรษฐศาสตร์เป็นลูกสะใภ้ค่ะก็ไปเจอลูกชายของของคุณแม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ เลยเข้ามาดูตอนนั้นต้องเรียนให้ทราบว่าไปทำงานโรงงานเงินเดือนแค่ เก้าพัน แล้วก็ได้เข้ามาดูกิจการของคุณแม่
ค่ะ
เห็นไปไปช่วยขายนะคะช่วงแรกๆก็ตอนเป็นแฟนเขาอะค่ะตอนเป็นแฟนของของลูกชายแม่มาขายสามชั่วโมงได้หมื่นกว่าบาทเราก็ทำงานตั้งสามสิบวันได้แค่
ค่ะ ค่ะ
เก้าพัน เองทำไมถึงขายดีขนาดนี้ก็เลยสงสัยว่าเพราะอะไรแล้วก็มานั่งคิดเพราะว่าเรียนทางด้านเศรษฐศาสตร์ด้านบริหารเขามีอะไรดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ น่าจะพอวิเคราะห์ดูก็เอาของเขา Product เขาไปชิมเออรสชาติดีกว่าเราตำเองนะ
ค่ะ
มันง่ายตอบโจทย์ในเรื่องของการ รวดเร็วรสชาติอร่อยสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่งงานกันแล้วเข้ามาบริหารแล้วมองว่าจุดแข็งของ Product มีหลายอย่างน่าจะเอาเข้าห้างดีกว่าไหมนอกจากเรามีชื่อเสียงแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเราจบฟู้ดไซมาเรามีเขาเรียกมีความสามารถมี มีความรู้ทางด้านนี้น่าจะพัฒนาต่อยอดไปได้อีกค่ะ
ค่ะ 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 คุณผู้ชมคะ และนี่แหละค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของเครื่องแกงจันหลมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ เราจะกลับมาคุยกันต่อนะคะ ว่าและหลังจากที่คุณชุติมานะคะ ได้เข้ามาบริหารแล้วเนี่ย ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นลำดับอย่างไรค่ะ ช่วงหน้าติดตามชมค่ะ
ตัวเครื่องแกงในตัว Product ของเราเนี่ยมีศักยภาพ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน สร้างความแตกต่างตั้งแต่เรื่องของระบบคุณภาพนะคะ
กลับมาคุยกันต่อนะคะ ถึงก้าวแห่งการเปลี่ยนแปลงของเครื่องแกงจะโรมนะคะ หลังจากที่คุณชุติมานะคะ ได้เข้ามาบริหารแล้วนะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลยค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอะไรก่อนคะ
ค่ะก็ตั้งตั้งแต่เริ่มเข้ามาบริหารนะคะในส่วนของของโรงงานเครื่องแกง เริ่มต้นเราก็มองว่าตัวเครื่องแกงในตัว Product ของเราเนี่ยมีศักยภาพเราน่าจะจะขายได้มากกว่าในตลาด ก็เริ่มไปติดต่อห้างค้าส่งแล้วก็ห้างท้องถิ่นนะคะในในจังหวัดตรังก่อนค่ะพอเริ่มไปติดต่อก็ได้ขายในห้างค้าส่งในจังหวัดตรังหลังจากนั้นพอเริ่มดูยอดขายขายดีขึ้นเอ๊ะเราน่าจะขายจังหวัดอื่นได้ในภาคใต้อีกนะก็ไปติดต่อห้างค้าค้าปลีกอีกในจังหวัดอื่นๆในภาคใต้
ค่ะอืม
จากนั้นก็ก็ขายทุกจังหวัดเลยค่ะในภาคใต้
ค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือว่าเข้าไปมองหาตลาดก่อนตลาดที่กว้างขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าได้ขายในห้างสรรพสินค้าด้วยนั่นเองนะคะ แล้วลักษณะการขายช่วงนั้นเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ตอนนั้นเนื่องจากว่าเราเป็นเป็นลักษณะเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนนะคะก็ขอคุยกับทางห้างว่าเป็นขอเป็นลักษณะตักขายทีนี้ลักษณะตักขายเนี่ยเราก็จะจะขายคือยกระดับขึ้นจากตลาดขึ้นมานิดนึงนะคะจากในในภาชนะที่เป็นโถค่ะก็ก็ยังเป็นโถแต่ยกขึ้นมาเป็นเออเป็นโถลายครามมีภาชนะที่ปิดสนิทก็คือมีฝาครอบที่เป็นอะคริลิกคือรูปแบบการขายดีขึ้นมี
อืม
พี ซี หน้าร้านที่ที่ให้คำแนะนำในเรื่องของการขายมีพนักงานช่วยในการตักแล้วก็มีบาร์โค้ดในการในการชั่งน้ำหนักแล้วก็คีย์ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะยอดขายก็เป็นหลักตันนะคะพอยอดขายเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออถ้าขายมันดีขึ้นแล้วเนี่ยแต่อายุการเก็บรักษามันมันน้อยเพราะมันเป็นสินค้าคือเป็นสินค้าสดก็คือเป็นพริกแกงสดก็เลยมองมองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีให้อายุการเก็บรักษามันนานขึ้นถ้าอายุการเก็บรักษานานขึ้นเนี่ยเราจะได้ขายไป
ค่ะ
ภาคอื่นด้วยก็คือจะได้ขายไปทั่วประเทศก็เลยกลับมาคุยกับที่บ้านว่าถ้างั้นเราน่าจะมองอมองหาพื้นที่ที่จะทำโรงงานแล้วก็
อืม
ใช้วิธีที่จะยืดอายุการเก็บรักษาของพริกแกงได้นานขึ้น ก็พอคุยกับที่บ้านเสร็จก็ต้องคุยกับห้างค่ะว่าถ้าอย่างนั้นเราเราจะต้องทำยังไงให้ได้ได้ได้ขายทั่วประเทศ
ในที่สุดก็ตั้งโรงงาน เพราะว่าจะมารองรับในเรื่องของยอดที่ที่มีเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ มีการตั้งโรงงานในปีไหนคะ
ใช่ค่ะ ปีห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นของการตั้งโรงงานเลยนะคะ อยากให้คุณชุติมาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ โรงงานนะคะ เริ่มต้นก็คือเราพอเรามองหาที่ที่ทางเสร็จก็ทางกุ้งเนี่ยค่ะ ด้วยโรงงานที่ที่ไซส์ค่อนข้างถือว่าสำหรับกุ้งเองก็คือถือว่าไซส์ใหญ่นะคะ พื้นที่ก็สี่ไร่ เลยโทรชวนกันเพื่อนๆด้วยกันนะคะ ที่จบ food science ด้วยกันเนี่ยค่ะ ว่าเราจะทำไงดีให้ shelf life ค่อนข้างนานขึ้น นี่ถ้าเกิดขายเครื่องแกงอย่างเดียวเนี่ย ระบบคุณภาพตั้งแต่ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ บี อาร์ ซี เนี่ยเราทำคนเดียวเนี่ยทำไม่ได้ต้องมีทีมงานที่เข้มแข็งตั้งแต่ คิว ซี คิว เอ Production ต้องมีทีมงานพร้อม ก็ช่วงนั้นฟอร์มทีมกันทั้งหมดนะคะ แล้วก็ก่อนสร้างโรงงานเนี่ยเราต้องคิดแล้วว่าเราจะต้องมี Product ตัวไหนบ้าง อย่างเช่นเครื่องแกงหรือว่าเครื่องแกงอย่างเดียว Product Product เครื่องแกงอย่างเดียวไม่ไม่ไม่เพียงพอสำหรับ
ค่ะ
โจทย์ของทุกวันนี้ เพราะว่าพริกแกงอย่างเดียวเนี่ยพริกแกงเราอร่อย คำว่าอร่อยนี่คือเอาไปทำแล้วทำง่าย ถูกปากผู้บริโภค แต่บางคนทำไม่เป็นเลยก็จะมองว่าพริกแกงไม่อร่อย
อื ม
เราเลยมองว่าถ้าสำหรับความอร่อย
ค่ะ
จากโรงงานไปเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยเราน่าจะทำยังไงดี ก็ประชุมกับทางทีมงาน ทีมงานบอกว่าน่าจะทำเป็นน้ำแกงเลยสำหรับเสร็จสรรพไปให้เรียบร้อยใช่
สำเร็จรูปเลยค่ะ
คือผู้บริโภคเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมในการทำด้วย คือ คือถ้าจะเป็นพร้อมกินเลย หมายถึงฉีกแล้วใส่เนื้อสัตว์ อันนั้นเราก็ก็มองอีกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสุดท้ายคือ ready to eat แต่กลุ่มนี้ก็คือพร้อมที่จะปรุงเป็นน้ำแกงที่
ค่ะ
ต้องใส่เนื้อสัตว์เข้าไป แล้วก็ใส่ผักเข้าไป แล้วให้ความร้อนนิดนึง ให้ความร้อนให้สุกแล้วก็กินได้ แต่รสชาตินี่คือเราปรุงไปให้เรียบร้อยแล้ว ก็เลยพอพอคิดอย่างนั้นเสร็จเนี่ยโรงงานก็ต้องมองว่าเราต้องมี boiler ต้องมี retort ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะงั้นเราต้องมี layout ของโรงงานที่ต้องมีเครื่องจักรพวกนี้ ตอนนั้นก็ วางแผนเรียบร้อย ต้องทำแผน layout ให้เสร็จเรียบร้อย ก็ณวันนี้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ โรงงาน Product ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ สิ่งที่สำคัญเวลาที่ฟังคุณชุติมาเล่านะคะ ก็คือว่าเหมือนจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ จากตอนแรกเนี่ยพัฒนาในเรื่องของการขาย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายตอนนี้ในเรื่องของการผลิตก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
มีการตั้งโรงงาน
ใช่ค่ะ
มีการฟอร์มทีมกันเพื่อทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าแต่ลูกค้าเนี่ยเป็นใครบ้างคะ
ก็ลูกค้าก็จะมีกลุ่มของค้าปลีกค้าส่งนะคะ แล้วก็กลุ่มลูกค้า โอ อี เอ็ม ก็คือทางโรงงานเราเนี่ยค่ะ รับจ้างผลิต แล้วก็ตีแบรนด์ให้กับลูกค้า หรือไม่ก็เป็นรับจ้างผลิต แล้วก็ส่งให้กับโรงงาน ซึ่งโรงงานคือเป็นวัตถุดิบให้กับโรงงานอื่นๆนะคะ เป็น ingredient ให้กับโรงงานอื่นๆด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะที่โรงงานเครื่องแกงเนี่ยมีมาตรฐานอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็มี อย. นะคะ มี จี เอ็ม พี Codex เอช เอ ซี ซี พี ค่ะ ฮาลาล บี อาร์ ซี ซึ่งเป็นระบบการจัดการความปลอดภัยของอาหารนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ค่ะ
เรียกว่าครอบคลุมเลยไหมคะตอนนี้
ใช่ครอบคลุมเลยค่ะ
ครอบคลุมเลยนะคะ และอย่างการทำธุรกิจเครื่องแกงเนี่ยค่ะ มีปัญหาที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องอะไรคะ
ก็ปัญหาแรกเลยนะคะก็คือในส่วนของวัตถุดิบคือสินค้าเกษตรสินค้าที่เราใช้เป็นสินค้าเกษตรที่สินค้าเกษตรเนี่ยแน่นอนว่าขึ้นลงตามฤดูกาลค่ะ
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลยที่สินค้าเราเนี่ยมันจะมีทั้งของแห้งแล้วก็ของสด ของแห้งเนี่ยบางทีสต็อกสต็อกไว้ได้แต่ด้วยด้วยเราซื้อเยอะเยอะมากผลิตเดือนหนึ่งก็ก็ หลายสิบตันนะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราเราสต็อกเยอะเนี่ยเราไม่มีที่เก็บแต่ของสดเนี่ยเราสต็อกก็การสต็อกเนี่ยไม่สามารถสต็อกได้ได้เพียงพอก็
อืม
ราคาปลายทางก็คือหมายหมายถึงราคาสินค้าเนี่ยเราไม่สามารถปรับขึ้นได้แต่เราเราไม่สามารถที่จะควบคุมราคาวัตถุดิบได้ก็ทำให้มีความแปรผันของต้นทุนมากค่ะ
ค่ะ แล้วเรามีวิธีการแก้ปัญหาในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ ตอนนี้เริ่มจะทำ contract farm กับกับเกษตรกรค่ะ
อืม
ค่ะเป็นการแก้ที่คิดว่าน่าจะตรงที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ปัญหาที่เจอก็มักมักจะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบ
ค่ะ
นั่นเองนะคะที่เจอ แล้วอย่างเรื่องของคนมีบ้างไหมคะ
ค่ะเรื่องคนนี้จะมีปัญหาในเรื่องของอาการเอาคนเข้ามาใช้ในระบบของระบบคุณภาพอย่างเช่น จี เอ็ม พี คือคนจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องอาใส่หมวกทำไมถึงต้องมีระบบอย่างนั้นอย่างนี้คือเขาไม่เข้าใจก็จะต้องใช้วิธีการอบรมอบรม จี เอ็ม พี พื้นฐานการอธิบายว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นทำไมทำแบบนี้ไม่ได้ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าโรงงานสร้างตั้งแต่ปีห้าหกนะคะนี่ตอนนี้ปีห้าเก้าแล้วการที่ได้พูดคุยกันทุกวันการสื่อสารแล้วก็อธิบายให้เข้าใจว่าทำไมเหตุใดถึงต้องทำอย่างนี้ก็สุขลักษณะพื้นฐานต่างๆให้พนักงานเข้าใจค่ะตอนนี้พนักงานเข้าใจมากขึ้นเพราะการที่ย้ายจากอุตสาหกรรมในครัวเรือนมาเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมจริงๆเนี่ยค่ะพนักงานจะต่อต้านตั้งแต่แรกแล้วค่ะตอนนี้ก็โอเคพนักงานเข้าใจทุกคนแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะว่ามีการสื่อสารกันของผู้บริหารแล้วก็ของพนักงานด้วยปรับความเข้าใจให้ตรงกันสิ่งสำคัญก็คือจะทำให้ธุรกิจเนี่ยดำเนินต่อไปได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าการทำธุรกิจทุกอย่างเนี่ยต้องมีคู่แข่ง อย่างคู่แข่งของธุรกิจเครื่องแกงเนี่ยมีบ้างไหมคะ
มีค่ะเยอะด้วยค่ะก็มีตั้งแต่กลุ่มกลุ่มเล็กๆนะคะที่ที่เป็น กลุ่มเกษตรกรแล้วก็กลุ่มไซส์ที่เป็นอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะ แล้วเรามีวิธีการสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สร้างความแตกต่างตั้งแต่เรื่องของระบบคุณภาพนะคะก็ต้องมีตั้งแต่ตัวคุณภาพพื้นฐานอย่างเรื่องของการ การสืบกลับได้ของผลิตภัณฑ์แล้วก็การทวนสอบผลิตภัณฑ์การการเฝ้าระวังทุกๆอย่างค่ะ
นอกจากเรื่องของการสร้างมาตรฐานแล้วนะคะ ยังมีเรื่องอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะเป็นเรื่องของรสชาตินะคะ ของเราก็จะมีเรื่องของความอร่อย แล้วก็ความเข้มข้นของรสชาติที่เป็นเป็นจุดต่าง ก็คือลูกค้าก็จะบอกว่าพริกแกงของเราเนี่ยหนึ่งซองหรือว่าหนึ่งซองเล็กซองร้อยกรัมเนี่ยสามารถเอาไปทำได้แปดคนทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเข้มข้นแล้วก็อร่อยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อันนี้ตอบโจทย์สำหรับผู้บริโภคเลยด้วยนะคะเรื่องของการทำพริกแกงเนี่ยความอร่อยเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยมองเห็นเป็นเรื่องหลักอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และอย่างตอนนี้ค่ะ หลังจากที่มีการตั้งโรงงานขึ้นมาแล้ว มีการพัฒนาหรือว่าเพิ่มผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาบ้างคะ
ก็นอกจากตัวพริกแกงแล้วนะคะ เราก็จะมีทำน้ำแกงนะคะ มีทำน้ำแกงแล้วก็มีทำน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็มีเป็นน้ำพริก น้ำพริกที่ไว้ใช้ เป็นน้ำพริกแห้ง น้ำพริกตาแดง น้ำพริกนรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างฟังเมื่อสักครู่นะคะ น่าสนใจมากเลยคือว่าถ้าลูกค้ามีความต้องการแบบไหน เราสามารถที่จะทำเพื่อตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าได้ ทำไมเราถึงทำได้แบบนั้นนะคะ
ค่ะ ทางโรงงานนะคะก็มีแผนก อาร์ แอนด์ ดี นะคะ ซึ่งแผนกนี้ก็จะรับงานจากลูกค้าใหม่อีกทีนึงค่ะ ลูกค้ามีความต้องการยังไงนะคะ ก็คือเป็นโจทย์ ซึ่งทางแผนก อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยค่ะ ก็จะต้องอ่า อ่าตีโจทย์ให้แตก แล้วก็ดูว่าลูกค้าต้องการแบบไหน ซึ่งทางแผนก อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยนะคะก็จะเป็น food science ทั้งหมด ซึ่งดูแลลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ ก็ผลิตสินค้าออกมาเป็นเป็นเป็นสินค้าตัวอย่าง แล้วก็ให้ลูกค้าดูว่าอ่าเป็นสินค้าสินค้าตัวอย่างเนี่ยตอบสนองลูกค้าหรือเปล่า
อืม
ทำทำได้ตามโจทย์ที่ลูกค้าให้หรือเปล่าเนี้ยค่ะ
อย่างตอนนี้นะคะ เครื่องแกงเนี่ยก็กระจายขายไปทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วอย่างเรื่องของวิธีการเก็บรักษา
ใช่ค่ะ
หรือว่าการยืดอายุของเครื่องแกงเนี่ยค่ะ เราต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ค่ะตอนนี้ที่โรงงานนะคะมีเครื่อง retort ค่ะที่เครื่อง retort เนี่ยสามารถที่จะยืดอายุการเก็บรักษาของสินค้าเนี่ยได้โดยใช้ process ที่เป็น sterile นะคะ process sterile เนี่ยค่ะ shelf life อายุการเก็บรักษาก็จะประมาณสองปีนะคะสองปีในการเก็บรักษาทำให้สินค้าเนี่ยค่ะสามารถที่จะส่งออกไปได้เพราะว่าสินสินค้าส่งออกเนี่ยอย่างน้อยการอายุการเก็บรักษาต้องหนึ่งปีถึงสองปีขึ้นไปเพราะว่าระยะเวลาในการเดินเรือก็อย่างน้อยหนึ่งเดือนค่ะ
ค่ะ ค่อยๆคิดค้นแล้วก็ปรับปรุงพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเลยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
และอย่างการให้ความสำคัญกับเรื่องของบรรจุภัณฑ์เนี่ยค่ะ เป็นเพราะอะไรคะ
ใช่ค่ะบรรจุภัณฑ์เนี่ยค่ะมันจะสอดคล้องกับ เรื่องของ process นะคะ process อย่างเช่น process ของ sterile เนี่ยค่ะบรรจุภัณฑ์ก็จะต้องเป็นบรรจุภัณฑ์บาง บรรจุภัณฑ์ที่สอดคล้องด้วยกันเพราะว่าถ้าบรรจุภัณฑ์ไม่สอดคล้องเนี่ยค่ะเข้าไปในหม้อ retort ก็จะละลายเพราะว่าอุณหภูมิในในหม้อนี่ค่อนข้างสูงค่ะ
นอกจากบรรจุภัณฑ์นะคะ จะสอดคล้องกับในเรื่องของการผลิตแล้วเนี่ยยังสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องค่ะก็คืออ่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายยังไงอย่างเช่นกลุ่มของห้างค้าค้าส่งนะคะกลุ่มเป้าหมายก็คือจะเป็นกลุ่ม HoReCa HoReCa คือ Hotel Restaurant Catering กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ใช้พริกแกงค่อนข้างที่จะเยอะ ตัวบรรจุภัณฑ์นี้ก็จะเป็นกลุ่มไซส์ใหญ่ก็คือ หนึ่งกิโล สี่ร้อย กรัม สองร้อยห้าสิบ กรัม ก็คือเขาซื้อที่อะไรเยอะๆ แต่กลุ่มที่เป็นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น end user ก็คือใช้เล็กๆ กลุ่มแม่บ้าน แม่แม่ครัว กลุ่มนักศึกษา หอพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น ไซส์ไซส์ร้อยกรัม ซึ่งจะต้องมีฉลากที่สวยงาม หรือเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว จะต้องมี ฉลากหลัง ซึ่งอธิบายวิธีทำให้ให้เรียบร้อย ดูดูดูดีดูสวยงามอะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะในเรื่องของการสร้างมาตรฐานนะคะของแบรนด์จโลมนะคะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะเรากลับมาคุยกันต่อค่ะว่าแล้วกลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ยมีวิธีการทำอย่างไรค่ะช่วงหน้าติดตามชมค่ะ
แล้วก็คาดหวังให้แบรนด์ของเรานะคะเป็นที่รู้จักทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะ ต้องเรื่องราวต่างๆ ต้องมี story เงินเก้าบาทจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะหัวใจของการทำธุรกิจให้เจริญเติบโตก้าวหน้านะคะก็ต้องเรียนรู้จุดแข็งและที่สำคัญก็ต้องมีการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดด้วยค่ะว่าแต่คุณชุติมานะคะมีการวางแผนกลยุทธ์ในเรื่องของการทำธุรกิจเครื่องแกงอย่างไรคะ
ค่ะถ้าในส่วนของในประเทศนะคะก็จะ หาตัวแทนจำหน่ายในประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยการที่เราหาตัวแทนจำหน่ายนะคะก็จะเป็นการเหมือนกับลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการขนส่งเพราะว่าอย่างเช่นแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีตัวแทนจำหน่ายเป็นเป็นเป็นแต่ละแต่ละภาคไปส่วนในต่างประเทศเนี่ยค่ะก็จะมีส่วนของเรื่อง การการ rebranding ก็คืออย่างที่บอกว่าแบรนด์คนไทยเนี่ยในต่างประเทศหรือต่างชาติเนี่ยการรสชาติการกินเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ต่างต่างชาติเนี่ยเขานิยมอาหารไทยมากขึ้นนะคะโดยที่อาหารไทยเนี่ยบางเดี๋ยวนี้เขานิยมแบบเป็น original ไทยก็จะก็จะ
ค่ะ
นิยมรสชาติที่เป็นแบบ เป็นไทยจริงๆก็จะไปในแบรนด์ของจโหลมแต่ถ้าเกิดเขาอยากได้ที่เป็นแบบรสชาติที่เป็นอ่อนลงมาหน่อยนึงแต่ความเข้มข้นในส่วนของเครื่องเทศอื่นๆก็ยังคงเดิมก็จะไปใช้แบรนด์ที่ใช้เป็นนายสยามก็คือเป็นการ rebranding นะคะ
ค่ะ
ส่วนของการ โอ อี เอ็ม การ โอ อี เอ็ม ก็จะเป็นลักษณะของการตอบสนองของลูกค้าอย่างเช่นลูกค้าอยากได้รสชาติแบบไหนทีม อาร์ แอนด์ ดี ก็จะตอบสนองลูกค้านี่ก็จะเป็นกลยุทธ์ของทางโรงงานเราค่ะ
ค่ะและอย่างจุดแข็งนะคะของทั้งจโหลมแล้วก็นายสยามเนี่ยคืออะไรคะ
ก็คือจุดแข็งของจโหลมและนายสยามก็คือในเรื่องของรสชาติความอร่อยที่มีความเข้มข้นแล้วก็ระบบคุณภาพความสะอาดนะคะ
อย่างตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์เนี่ยมีออกมาเยอะมากเลยนะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ก็ผลิตภัณฑ์มีตั้งแต่พริกแกงนะคะพริกแกงมีประมาณยี่สิบรายการนะคะแล้วก็มีน้ำแกงอีกหกตัวนะคะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มอีกสี่รายการค่ะก็มีน้ำพริกอีกหกรายการค่ะ
ค่ะณตอนนี้นะคะมีการส่งออกไปขายที่ประเทศไหนบ้างคะ
ค่ะก็มีประเทศอังกฤษนะคะออสเตรเลียอเมริกาญี่ปุ่นแล้วก็ มาเลเซีย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มประเทศมุสลิมค่ะ เพราะว่าของโรงงานของเราก็มีฮาลาลด้วยนะคะ
ก็มีลูกค้าครอบคลุมทั่วประเทศเลย แล้วก็มีต่างประเทศด้วยนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการวางเป้าหมายของธุรกิจเครื่องแกงเนี่ยค่ะ คุณชุติมามีการวางเป้าหมายยังไงบ้างคะ
ค่ะ แล้วก็คาดหวังให้แบรนด์ของเรานะคะ เป็นที่รู้จักทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะ
แล้วการที่จะไปให้ถึงเป้าหมายเนี่ยเราต้องทำยังไงคะ
ค่ะ ทางโรงงานได้เข้าร่วมโครงการปรับแผนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ
แสดงว่าตอนแรกเนี่ยเราจะต้องมีความต้องการอยู่ ตอนนั้นเนี่ยต้องการอะไรถึงเข้าร่วมโครงการนี้คะ
ค่ะ เราได้ต้องการเพิ่ม ยอดขายนะคะ ก็คือเขาจะส่งอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ เข้ามาช่วยแล้วก็ เริ่มต้นก็คือว่าเข้ามาคุยกันก่อนในเรื่องของเล่าเรื่องราวให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นน่ะนะคะ แล้วก็มามาสรุปขมวดกันว่าเรื่องราวเป็นยังไง แล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของ packaging ก่อนว่า packaging เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็สร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมา คืออาจารย์แจ้งให้แจ้งเล่าให้ฟังว่าการที่จะสร้างแบรนด์ใหม่เนี่ยมันจะต้องมา มันต้องเรื่องราวต่างๆ ต้องมี story
อืม
คือคุณแม่คุณพ่อเนี่ยขายวันแรกได้เก้าบาท
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาของเงินเก้าบาทจากวันแรกจนถึงวันนี้ที่เป็นเป็นเป็นเงินเก้าบาทจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เลยเป็นแบรนด์ใหม่ที่ เป็นที่มาของคำว่านายสยาม
แบรนด์ใหม่ก็ได้แล้วในเรื่องของของนายสยามใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการทำแพคเกจจิ้งให้สวยงามมากยิ่งขึ้น อย่างตอนนี้นะคะก็มีทั้งสองแบรนด์เลยนะคะ ก็คือว่ามีแบรนด์จโลมซึ่งยังคงอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบรนด์ใหม่ก็คือนายสยาม ซึ่งเป็นคนละกลุ่มกัน แต่ว่าก็คือจะมาช่วยเสริมสร้าง แล้วก็ทำให้ธุรกิจเครื่องแกงเนี่ยเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้คุณชุติมานะคะ ฝากถึงผู้ประกอบการที่กำลังเริ่มต้นจะทำธุรกิจค่ะว่าเราจะต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อนคะ
เริ่มต้นก็คือต้องดูก่อนนะคะว่าตัวเองชอบอะไรถนัดอะไรนะคะ เมื่อรู้ว่าตัวเองชอบอะไรถนัดอะไรก็ลงมือทำในสิ่งนั้น เมื่อพบปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ยเราจะสามารถแก้ได้ เพราะว่าเราชอบเราถนัดในสิ่งนั้นเราจะได้ไม่ย่อท้อกับสิ่งที่ทำค่ะ
ค่ะเมื่ออย่างเช่นคุณชุติมานะคะ ได้มีการพัฒนาแล้วก็คิดค้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณชุติมาอาลีแอร์กรรมการผู้จัดการบริษัท ดี แอนด์ จี Food Supply จำกัดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ในการทำธุรกิจถ้าเริ่มต้นจากความถนัดแล้วเมื่อเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะ จะสามารถแก้ไขฝ่าฟันไปได้ด้วยดีค่ะ นี่คือข้อคิดดีๆที่เราได้จากการคุยกับคุณชุติมาในวันนี้ค่ะ และเรื่องราวดีๆจากผู้ประกอบการธุรกิจทั่วประเทศก็ยังคงมีให้รอชมอยู่ค่ะ ในรายการ SME Speed Up ธุรกิจติดลมบน ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทางช่อง Smart เอส เอ็ม อี True สี่สิบเก้า เอช ดี ห้าเจ็ดศูนย์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นก็คือต้องดูก่อนนะคะว่าตัวเองชอบอะไรถนัดอะไรนะคะ ก็ลงมือทำในสิ่งนั้น เมื่อพบปัญหาอุปสรรคก็จะได้ไม่ย่อท้อกับสิ่งที่ทำค่ะ